ซาดอนลิซาดอนแน่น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 อน วันนี้ tori จากช่องโทริปานังรถไฟวันนี้ tori แขกรับเชิญพ่อโทรินั่นเอง
สวัสดีครับ
นั่นเองนะครับ tori จะมาทำคลิปแกะซอง อันเป็นของพิเศษ ที่ได้มาจากงาน นะครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยว tori จะเอากรรไกรมาตัดแกะให้พ่อช่วยนะคะ
ข้างในมีอะไรบ้างอะลูก
ข้างในเหรอ จะมีเฉพาะฟุจิกิบานะลิซาดอนและคามิกแต่มีแค่ตัวเดียวนะเองนะ
อ๋อไม่ใช่ตัวเดียวใช่ไหมไอ้ตัวนี้อยากได้อะไรอะลูก
ใช่ ลิซาดอน
ลิซาดอน
ใช่ตีแรง
มันลุ้นกัน
ต้องหนึ่งตีแรงต้อง
ตัดตรงไหนตัดตรงนี้นะเดี๋ยวมันลุ้นกัน
100 ลิซาดอนลิซาดอน
ลิซาดอนลิซาดอน
ลิซาดอนได้ไหม
ให้ผู้ชมดูกัน เดี๋ยวผมเปิดให้เนี่ย
พ่อมาปิด มาปิดหน้าใช่ไหม
มีอะไรมีอะไร หยิบมาหยิบมาให้ผู้ชมดู เบาๆเบาๆ อุ๊ย
อุ้ยอะไร บานะ
บานาสองแรกได้ ฟูชิกิบานาสองต่อไป
บานะ ต่อไป มีอะไร ลิซาดอนลิซาดอน อะไร อะไร อะไรกันเนี่ยเนาะ
หน่อย
ติงติงติงจะมีอะไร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  ลิซาดอน ว้าวไปที่ตัวนี้อยากได้
ได้แล้วลิซาดอนมีอะไรต้องต่อไป
ต้องต่อไป ลิซาดอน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  หรือไม่ก็คามิกไปเลยห้ามได้ฟุจิบานะนะ
ทำไมอ่ะ
ตีเบา
อ๋อเหรอ
แถมได้ไปแล้วด้วย
โอเค
ไปดู
ชมดูกันพ่อช่วยดึงให้มันแน่นนิดนึง
คว่ำ
อะไรอะไรอะไรเขารู้แล้ว
อะไร บานะ นะนั่นเอง
ขาดอะไรเนาะ ต่อไปต่อไป
ลิซาดอน ถ้างั้นขอให้ได้คามิกใบ
ทำเอกเนาะ
ถ้าเกิดไม่ได้อะ ดีไหมทุกคน ลิซาดอนลิซาดอนอย่าห้ามไม่ได้ฟุจิกิบานะนะ ห้ามได้บานะ ต้องเป็นลิซาดอนลิซาดอน คืออะไร บานะ
ได้อีกแล้ว
ได้ง่ายจังเลย เนาะ ลิซาดอน คามิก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  คามิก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 
อะไรอะไรอะไร
อะไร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  อะไรกันแน่ เป็นของแท้เลยทุกคน
อ๋อเหรอ เด็กครบหนึ่งชุดแล้วต่อไปชุดอะไรเนี่ย
ลิซาดอน
ซองสุดท้ายของวันนี้
ลิซาดอน ลิซาดอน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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดลิซาดอนว้าว โอ้โห ลิซาดอนสองใบเลย ตอนนี้ tori เปิด6ใบแต่ tori มี1ชุดแล้วแต่ tori อยากได้2ชุดขาดคามิกแค่ตัวเดียวเองเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง ที่ช่องโทริพานั่งรถไฟ ให้นะครับและ tori ก็จะดีใจบ๊ายบาย